<coughs> ถ้าคุณประสบปัญหาหาเสื้ออนิเมะหรือตัวในเกมไม่เจอ ขอแนะนำกลุ่ม Potter มีเสื้อเท่ๆ เป็นตัวการ์ตูนหรืออนิเมะและเกม แล้วก็จะเป็นเสื้อเท่ๆ มากมายขอแนะนำเลยจบ ก็กราบสวัสดีครับกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับในแมป Mini City กันนะครับ นี่ ตั้งชื่อเมืองว่าอะไร พระโอเคกันนะครับ นี่ชื่อเมืองเป็นไง มาเริ่มกันเลย เอออันนี้ละกัน จัดไปคุณสามารถได้แล้ว เฮ้ย สามสิบ โครงสร้างใหม่มีทอร์นาโด ไม่ทำลาย โอเค ก็กดไปตรงนี้นะ ถนน สร้างเป็นแบบ จัดให้สวยมากที่สุด ที่ผมทำได้ เปิบเฮ้ย มีผู้คนแล้วอ่ะ ไม่สนุก ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน โอเค อันนี้จุดศูนย์กลางแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ลากมาเลย ปึ๊บ ลากมา นี่ผมก็จัดระเบียบเป็นเรียบร้อย สิ่งแรกผมจะสร้าง บ้านเมือง เอาโซนนี้แล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ย บ้านเล็ก บ้านหลังเล็ก โซนนี้ โซนนี้ วางลงไป ผมลืมบอกเลยคนดู ผมไปแอบเล่นมานิดเดียวเอง ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เทสเฉยๆ ว่ามันเล่นได้หรือเปล่าแฮมเบอร์เกอร์ ไว้ตรงนี้ สองที่ สร้าง อ่างเก็บน้ำ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วครับท่านผู้ชม ปลดล็อกแล้ว สร้างตึกเลยอาคาร ผมจะวางไว้ตรงนี้ นี่ งั้นก็วาง อาคารไว้ตรง นี้ละกัน มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือเปอร์เซ็นต์ หรือคนประชากรอย่างเงี้ย เข้าใจเข้าใจ เจอโจรเยอะ เอาด้วย ตึม เราสามารถปลดล็อกได้แล้วฮะทุกคน กดตรงนี้ไป ไหนดู ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว การศึกษา การ การศึกษามันอยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ ปึ๊บ สองที่เลย สนามเด็กเล่น จะ เอ เอฟ เค ประมาณ ไม่กี่นาทีอ่ะ ขอตัดภาพไป เอาละครับ ตอนนี้ก็ มี เงิน สามแสน แล้วนะครับ งั้นผมแบบ จะสร้างอะไรดี นี่นักดับเพลิง ดับเพลิง วางไว้ตรงนี้เลย สองที่ ควรสร้างอาคารดี หมุนหมุน วาง เฮ้ย เงินขึ้นว่ะ เงินขึ้นอ่ะ เงินมันขึ้น ถ้าวางแล้วมันเงินมันขึ้นอ่ะ เอ๊ะ ไฟฟ้า อ๋อ แสดงว่าแบบต้องมีกังหัน แสดงว่าต้องมีกลางกังหัน ตรงนี้ วาง เติม เติมน้ำ แล้วก็เติมน้ำ ผมสามารถ เฮ้ย ยังไม่ได้อะ เอาไว้ตรง นี้แล้วกัน นี่ แล้วก็ ผมก็จะวางบ้าน ผมก็จะวางบ้านกันนะครับ วางไป เฮ้ย ปลดล็อกแล้ว ไม่มีอะไรบ้างอะ เงิน เงินหมด ขอ ขอรอเงินสักประมาณล้านหนึ่ง แป๊บหนึ่ง รอ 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 รอไปก่อน ทุกคน ผมลืมอัด ลืมอัด เสียง ผมลืมอัด โทษ โทษได้ไหมล่ะ นี่ ร้านขายเสื้อผ้า ผมก็จะวาง ไว้ตรงนี้ โรงงาน โอเค ผมรอได้ประมาณ เป็นล้านละ ผมจะวางออฟฟิศ ข้างๆนี้ ข้างๆตรงนี้ไว้เลย ก็จะสร้าง โรงพยาบาลขนาดใหญ่ ไว้จุดๆนี้ แล้วก็ วางสนาม วางลงไป วางบ้านก่อน อ่ะ อาคาร เต็ม เรียบร้อย รอ โอเค แล้วก็ วางรูปปั้น วางลงไป แล้วก็สร้างถนน มาตรงนี้นิดนึง วางบ้าน โอเค ผมปลดล็อกได้แล้ว มีร้านเฟอร์นิเจอร์ เสาไฟ แล้วก็ชิงช้า วิน่าสนใจ งั้นวางตรงนี้เลย วางไว้ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้า ดูเหมือนว่าความปลอดภัยจะต่ำ เดี๋ยววางนี่เพิ่มเลย นี่ วาง สองที่เลย ดูซิว่าเพิ่มยัง อ่า เพิ่มละ แล้วก็ดับเพลิง ดับเพลิงด้วย ดับเพลิงด้วย ดูซิว่าเต็มยัง โอเค ไฟฟ้าเพิ่มไฟฟ้า ตรงนี้เลย นี่เลย ยังไม่พอ งั้นก็โอเคก็เพียงเท่านี้ละกัน ขี้เกียจตัดกระทันหันอะ ขี้เกียจอะ ขี้เกียจถ่ายด้วย อัดวิดีโออะ งั้นก็เพียงเท่านี้ละกัน เพราะว่าขี้เกียจอะ แล้วมีธุระด้วย แค่นี้ละกัน บาย เดี๋ยวรอ อี พี สอง